สวัสดีครับได้เวลาการตรวจสอบสภาพอากาศในดินน้ำลมฟ้าพยากรณ์กับผม ittipat ปิละโรจน์ทาง YouTube ittipat LiveTV นะครับวันนี้ 9 พฤศจิกายน 2563 ครับพายุโซนร้อนเอตาวจอที่จะพัดขึ้นชายฝั่งเวียดนามในวันพรุ่งนี้ขณะที่กรมอุตุนิยมวิทยาของไทยประกาศเตือนนะครับพายุลูกนี้จะส่งผลกระทบในพื้นที่ภาคอีสานตอนล่างภาคตะวันออกในช่วง 10-11 พฤศจิกายนนี้ส่งผลทำให้มีฝนเล็กน้อยถึงฝนปานกลางกับมีลมแรงนะครับขณะที่พื้นที่ภาคใต้ต้องเฝ้าระวังฝนตกต่อเนื่องและฝนตกหนักบางแห่งหลังจากที่มรสุมทางด้านตะวันออกเฉียงเหนือมีกำลังแรงขึ้นนะครับอัปเดตความเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศเหล่านี้ไปพร้อมๆกันนะครับ เริ่มต้นกันด้วยประกาศเตือนของกรมอุตุนิยมวิทยาที่ระบุนะครับว่าล่าสุดนั้นพายุโซนร้อนระดับ 3 ที่มีชื่อว่าเอตาวนั้นยังคงเคลื่อนตัวอยู่บริเวณของพื้นที่ทางด้านทะเลจีนใต้ตอนกลางนะครับมีศูนย์กลางอยู่ห่างทางด้านตะวันออกของเมืองดาดังประเทศเวียดนามประมาณ 380 กิโลเมตรมีความเร็วลมใกล้จุดศูนย์กลาง 65 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับพายุนี้เคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกด้วยความเร็ว 25 กิโลเมตรต่อชั่วโมงและคาดว่าพายุนี้จะเคลื่อนขึ้นฝั่งเวียดนามในวันพรุ่งนี้นะครับหลังจากนั้นก็จะอ่อนกำลังลงเป็นพายุดีเปรสชันและหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงบริเวณของพื้นที่กัมพูชาส่งผลทำให้พื้นที่ภาคอีสานตอนล่างภาคตะวันออกมีฝนเล็กน้อยถึงฝนปานกลางและขอให้เกษตรกรบริเวณดังกล่าวเตรียมความพร้อมป้องกันระวังความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นกับผลผลิตเอาไว้ด้วยนะครับขณะที่หากดูจากแบบจำลองเส้นทางของพายุลูกนี้นะครับก็มีแนวโน้มและทิศทางที่จะเคลื่อนแตะขอบฝั่งที่เมืองกวีเยินตั้งแต่เวลา 12 นาฬิกาถึงช่วงค่ำของวันพรุ่งนี้นะครับแต่ว่ารัศมีนำของพายุนั้นจะเริ่มส่งผลกับพื้นที่ทางด้านเวียดนามตั้งแต่ช่วงค่ำคืนวันนี้ครับโดยรัศมีนำของพายุนะครับที่เป็นกลุ่มฝนสีชมพูเข้มๆครับก็จะทำให้พื้นที่ทางด้านเวียดนามตอนกลางไล่ยาวลงมาชายฝั่งทางด้านตอนใต้เกิดฝนตกหนักครับหลังจากที่ศูนย์กลางของพายุลูกนี้เคลื่อนขึ้นฝั่งครับก็จะค่อยๆอ่อนกำลังลงครับและก็จะปกคลุมในพื้นที่ของทั้งลาวทั้งกัมพูชาครับรัศมีนำของพายุนั้นนะครับมีแนวโน้มการเคลื่อนตัวส่งผลกระทบกับพื้นที่ทางด้านภาคอีสานนะครับไม่ว่าจะเป็นพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีอำนาจเจริญจังหวัดสุรินทร์นะครับรวมถึงพื้นที่ทางด้านภาคตะวันออกสระแก้วจันทบุรีและจังหวัดตราดครับเพราะว่าจากแบบจำลองสภาพอากาศนะครับมองเห็นกลุ่มฝนสีฟ้าที่เป็นฝนเล็กน้อยและสีเหลืองนะครับก็คือฝนปานกลางที่จะตกในพื้นที่จังหวัดเหล่านี้นะครับเพราะฉะนั้นในพื้นที่เสี่ยงเหล่านี้ก็สบายใจได้นะครับเพราะว่าฝนที่ตกลงมานั้นจะเป็นฝนเล็กน้อยถึงฝนปานกลางไม่ใช่ฝนหนักที่จะก่อให้เกิดอุทกภัยตามมานะครับ มาดูพายุอีกหนึ่งลูกที่เคลื่อนตัวอยู่บริเวณทางด้านทะเลตะวันออกของฟิลิปปินส์นะครับที่เป็นระดับ depression ครับแล้วก็มีแนวโน้มและทิศทางที่จะพัฒนาตัวกลายเป็นระดับพายุโซนร้อนซึ่งหากเป็นโซนร้อนก็จะได้รับการตั้งชื่อว่าพายุวามกอนะครับซึ่งเวลานี้กำลังเคลื่อนตัวบริเวณทางด้านตะวันออกผ่านฟิลิปปินส์นะครับแล้วก็จะลงสู่พื้นที่ทางด้านทะเลจีนใต้ตอนกลางตั้งแต่ช่วง 11 ถึง 13 พฤศจิกายนนี้มีแนวโน้มที่จะพัฒนาตัวกลายเป็นระดับถึงพายุไต้ฝุ่นนะครับแล้วก็เคลื่อนเข้าสู่พื้นที่ชายฝั่งเวียดนามตามเส้นทางเดิมนะครับซึ่งหากเป็นไปตามแบบจำลองสภาพอากาศที่คาดการไว้ก็จะเป็นเส้นทางลักษณะนี้นะครับแต่ต้องจับตาบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นนะครับที่เวลานี้ยังคงแผ่ลงมาปกคลุมเป็นระยะระยะโดยเฉพาะในช่วงวันที่ 10 ถึงวันที่ 14 พฤศจิกายนนี้บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงจากประเทศจีนครับก็จะแผ่ลงมาปกคลุมบริเวณของพื้นที่ประเทศไทยตอนบนทำให้ประเทศไทยตอนบนอุณหภูมิลดลง 2-4 องศากับอากาศเย็นและมีลมแรงขณะที่มรสุมทางด้านตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมภาคใต้และอ่าวไทยก็จะมีกำลังแรงขึ้นนะครับก็จะส่งผลทำให้พื้นที่ภาคใต้นั้นมีฝนเพิ่มขึ้นโดยเฉพาะกรมอุตุนิยมวิทยายังคงประกาศเตือนพื้นที่ภาคใต้ให้เฝ้าระวังฝนตกต่อเนื่องและฝนตกหนักในบางแห่งนะครับไปดูความเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศในพื้นที่ทางด้านภาคเหนือกันก่อนอุณหภูมิในพื้นที่ภาคเหนือครับในช่วงนี้จะลดลง 1-3 องศาเซลเซียสต่ำสุด 17 องศาเซลเซียสส่วนภาคอีสานอุณหภูมิลดลง 1-3 องศาเซลเซียสต่ำสุด 17 องศาเซลเซียสยอดดอย 11 องศาเซลเซียสส่วนพื้นที่ภาคกลางเย็นลง 1-2 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกอากาศเย็นกับมีลมแรงนะครับอุณหภูมิต่ำสุด 19 องศาเซลเซียสมากันที่พื้นที่ภาคใต้ที่ต้องเตือนให้เฝ้าระวังนะครับจะมีฝนตกหนักบางแห่งในพื้นที่ชุมพรสุราษฎร์ธานีสงขลาปัตตานียะลาและจังหวัดนราธิวาสครับทะเลมีคลื่นสูง 2 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรนะครับปิดท้ายกันที่ภาคใต้ฝั่งตะวันตกครับมีฝน60%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งในพื้นที่ระนองพังงาภูเก็ตกระบี่และจังหวัดตรังนะครับต้องเฝ้าระวังฝนตกหนักครับส่วนทะเลมีคลื่น 1-2 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรนะครับและทั้งหมดนี้คือการตรวจสอบสภาพอากาศในดินน้ำลมฟ้าพยากรณ์ครับคุณผู้ชมที่จะสอบถามสภาพอากาศครับก็สามารถปักหมุดคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ครับเราก็จะนำมาอัปเดตให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบนะครับและทันทีที่สภาพอากาศมีความเปลี่ยนแปลงก็จะมีการอัปเดตให้คุณผู้ชมได้รับทราบเช่นเดียวกันครับทั้งหมดนี้คือดินน้ำลมฟ้าพยากรณ์ครับวันนี้ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ